สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่ทุกๆวัน วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลสองคู่พิเศษของวันนี้ โดยปกตินะจะให้แนวทางวันละคู่ต่อวัน เน้นบอลที่มีโอกาสชนะได้มากที่สุดเริ่มบอลวันนี้ระหว่างอาร์เซนอลพบโบลตันและลิเวอร์พูลพบเวสต์แฮมในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษเวลาคู่แรกตีหนึ่งจุดสี่ห้าคู่สองตีสองของวันนี้ตามเวลาไทย ก่อนจะไปแนวทาง วันนี้ขอไปสรุปผลงานล่าสุดที่น้าให้ไปและลงก่อนแข่งเสมอ พร้อมผลงานย้อนหลัง ทุกคู่สำหรับตัวหน้าช่องเมื่อคืนเซบีย่าไม่ทำให้ผิดหวัง ชนะในบ้านไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เพื่อนๆ สามารถย้อนชม อี พี ย้อนหลังได้เลยนะครับ ไปต่อกัน สรุปผลงานสาย วี ไอ พี เจ็ด คู่ชนะ ห้า พลาดไป สอง ตัว สายบอลเต็งสเต็ป หนึ่งถึงสิบสอง คู่บอลตัวเดียว มีทุกวัน จัดให้สดๆไว้เป็นแนวทางให้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อแบบนี้ สมาชิกรับแนวทางแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย หรือไม่ชอบก็สามารถผ่านคลิปนี้ไปได้นะครับ น่าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ สอบถามได้เลยนะครับ เราไปลุยกันต่อ คู่นี้อาร์เซนอลพบโบลตัน เคยเจอกันมาแล้ว ห้า เกมล่าสุด เจ้าบ้านชนะ สาม ได้เสมอกันไป หนึ่ง ทีมเยือนได้ ชนะเพียง หนึ่ง ครั้งของทั้งหมดที่พบกัน ห้า เกม โดยที่ล่าสุดเสมอกันไป ผลศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในปี สองพันสิบสอง ในบ้านของอาร์เซนอลมาดูฟอร์ม ภาพรวมทางเจ้าบ้าน สิบ เกมล่าสุด รวมทุกรายการ ชนะไป หก เกม แพ้ หนึ่ง นัด เสมอ สาม จาก สิบ เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมา โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลของกุนซืออาร์เตต้า นายใหญ่ชาวสเปนของทัพปืน เพิ่งจะเปิดรังกับมิลานเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ในศึกบอลถ้วย ยูฟ่า เมื่อกลางสัปดาห์ วันนี้คาดการณ์จะมาในระบบ สี่สาม สาม วันนี้เตรียมโรเตชันตามนโยบายบอลถ้วย ส่งผลให้บรรดาตัวสำรองจะได้ลงสนาม และอาจจะเหลือไว้แค่ดาบิด รายา นายด่านมือหนึ่ง และบูกาโย ซาก้าแนวรุกทีมชาติอังกฤษลงคืนนี้ ตามสูตรของอาร์เซนอลของกุนซืออาร์เตต้า มาดูทางทีมเยือนสภาพทีมล่าสุดของโบตัน ความพร้อมล่าสุดวันนี้ของทีมมาดูฟอร์มจาก สิบ เกม ล่าสุดรวมทุกรายการของผู้มาเยือนชนะไป ห้า เกม แพ้ สาม นัด เสมอ สอง จาก สิบ เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมาของโบตัน วันนี้คาดการณ์จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซาก้า ดีออนชาน หก นัด สี่ ประตู ยืนหน้าเป้า ขณะที่ไข่กับสกอร์ตประสานงานกลางรุกตามระบบของทีมวันนี้ มุมมองความคิดเห็นของน้าเองส่วนตัวจากสถิติโดยรวมของทั้งสองทีมอาร์เซนอลอาจจะพักตัวหลักเกือบยกชุด แต่พวกเขากำลังอัดอั้นมาจากเกมเสมอ แมนซิตี้แบบเจ็บปวด จึงน่าจะมาระบายออกในวันนี้เทียบฟอร์มกับโบลตันที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนัก โดยเฉพาะเกมเยือน งานนี้ลุ้นไอ้ปืนใหญ่เปิดบ้าน เก็บชัยผ่านเข้ารอบต่อไปได้ สบายจากสถิติหลายอย่าง แนวทางวันนี้นาก็ขอเทไปทางอาร์เซนอล ดีที่สุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วสกอร์สองบวกขึ้นได้อย่างแน่นอน คู่นี้เอาอยู่ครับ ลุยกันต่อ คู่ที่สอง คู่นี้ลิเวอร์พูลพบเวสต์แฮม เคยเจอกันมาแล้ว สี่ เกมล่าสุด เจ้าบ้านชนะ สาม ได้เสมอกันไป หนึ่ง เกมของทั้งหมดที่พบกัน สี่ เกม โดยที่เกมล่าสุดผล สอง ประตูต่อ สอง ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในบ้านของเวสต์แฮม มาดูฟอร์ม ภาพรวมทางเจ้าบ้าน สิบ เกมล่าสุด รวมทุกรายการชนะไป แปด เกม แพ้ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง จาก สิบ เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมาของเจ้าบ้าน อาร์เนอร์ นายใหญ่ของทัพหงส์แดงเจ้าบ้านวันนี้คาดการณ์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้เตรียม rotation ทีม ส่งผลให้โคดี้และดาวิน นูนเยส น่าจะได้โอกาสเฉิดฉายลงสนามวันนี้ตามสูตรของอาร์เนอร์ นายใหญ่ของทัพหงส์แดง มาดูทางทีมเยือนสภาพทีมล่าสุดของเวสต์แฮม ความพร้อมล่าสุดวันนี้ของทีมมาดูฟอร์มจาก สิบ เกมล่าสุด รวมทุกรายการของผู้มาเยือนชนะไป สาม เกมแพ้ ห้า นัด เสมอ สอง จาก สิบ เกมหลังล่าสุดที่ผ่านมาของเวสต์แฮม วันนี้คาดการณ์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำมาโดย สาม ตัวรุก จารอต โบเวน แดนนี่ อิง และคริเซลซิโอของทีมวันนี้ มุมมองความคิดเห็นของน้าเองส่วนตัวจากสถิติโดยรวมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลอาจจะใช้ตัวสำรองลงเล่นมากกว่า แต่คุณภาพไม่ต่างจากตัวจริง แถมเล่นในบ้าน เชื่อว่ากุนซือใหม่อย่าง อาร์เนอร์คงมองถึงชัยชนะต่อเนื่องแน่นอน ส่วนทางทีมเยือน ค่อนข้างแย่ที่ผลงานตอนนี้ย่ำแย่ แพ้ถึง สอง จาก สาม แมตช์ล่าสุด คงยากจะต้านทาน และน่าจะไปจริงจัง กับผลงานในลีกมากกว่า ที่ตอนนี้กำลังจะลงตกชั้น และยังเรียกฟอร์มกลับคืนยังไม่ได้ จากสถิติหลายอย่าง แนวทางวันนี้คู่สองนะก็ขอเทไปทางลิเวอร์พูลดีที่สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะอยู่ที่จะยิงได้เท่าไหร่ ชนะได้ อย่างแน่นอน คู่นี้เอาอยู่แนวทางนะก็มีเท่านี้ เผื่อใครมีความคิดเห็นต่างจากน้าเอง ก็สามารถสวนทางน้าไปได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดน้าขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สมาชิกที่ติดตามนะ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่ให้พลาดแนวทางของทุกวัน ไว้พบช่องน้าใหม่ อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ